ผู้หญิงยุคใหม่ค่ะ อย่าไปแคร์ผู้ชาย
ฮะ
ตาต่อตาฟันต่อฟัน
ครับผม
หนามยอกต้องเอาหนามบ่ง
ยังไงฮะ
ในเมื่อมันมีเมียใหม่ได้ เราก็มีผัวใหม่ได้เช่นกัน
เฮ้ย
ฉันไม่รู้เธอแบกรับอะไรไว้มากมาย เหมือนคล้ายคล้ายเธอปวดร้าวที่ข้างใน แต่ฉันรับรู้ถึงความกดดันที่เธอกลั้นน้ำตาเอาไว้ ดูเหมือนเธอไม่ยอมให้ใครมองว่าอ่อนแอ